คนสองคนน่ะ ถ้าได้นั่งด้วยกันแล้วสบตากันน่ะจะไม่มีทางตีกันอย่างแน่นอน คนที่ต่างขั้วกันสุดๆนะคะ ไม่ได้แตกต่างกันทางความคิดขนาดนั้น แต่เราอะแตกต่างกันที่อคติ มันมีคนมาถามเราเยอะอะ คนจะตีกันไหม เขาจะคุยกันได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย เรากังวลหรือเปล่าอะไรเงี้ย จากที่เราไม่กังวลเลย คือเป็นคน คิดบวกมากๆนะกับเรื่องของการคุยกันได้อะไรเงี้ย แล้วก็คิดว่า คนสองคนน่ะ ถ้าได้นั่งด้วยกันแล้วสบตากันน่ะจะไม่มีทางตีกันอย่างแน่นอน อันนี้เป็นความเชื่อพื้นฐานเลย เพราะคนถามปุ๊บก็อันนี้คือคำตอบตอบแรกเลยอะค่ะ แล้วก็คิดแบบนั้นจริงๆนะ แล้วก็วันที่เกิดเกิดงานอะมันก็เห็นว่ามันเป็นแบบนั้นนะ คือถ้าแบบตกลงปรงใจมา มันแปลว่าทั้งสองคนอะทำใจมาแล้วแหละ ว่าจะมาเจอกับคนที่ไม่รู้จัก แล้วก็จะมาคุยอะไรไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วเขาจะตีกันได้ยังไงอะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาถามจนกระทั่งเรารู้สึกว่าแบบ <laughs> เกิดอะไรขึ้นก็เกิดอะ สมมติว่าเราสองคนมีความขัดแย้งกันอย่างเงี้ย แล้วอยู่ๆจะให้มีคนมาตรงกลางแล้วก็บอกว่าเอ้ยเราสองคนต้องคุยกันแบบเนี้ย เราคิดว่าเราไม่คุย อืม แล้วก็เราไม่ใช่คนนิสัยที่จะแบบให้คนมาบอกว่าแบบ คุยกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบ มาตั้งคำถามหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คิดว่าบทสนทนานั้นนะมันน่าจะต้องเริ่มจากคนสองคนน่ะ คือไม่ใครก็ใครคนหนึ่งต้องเริ่มก่อนน่ะ ความเงียบก็ก็เป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ที่ว่ามันสุดท้ายอะไอ้ความเงียบเนี้ย มันไม่เงียบไปตลอดแบบชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงแน่นอนมันต้องมีคนที่อึดอัดแล้วพูดขึ้นมา แล้วมันก็ไปได้จากบทนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วมันเป็น คำยืนยันของงานวิจัยชิ้นหนึ่งค่ะ เอ่อ ของ Cambridge อะไรเงี้ยว่า จริงๆแล้วคนเราอ่ะไม่ได้แบบคนที่ต่างขั้วกันสุดๆนะคะ ไม่ได้แตกต่างกันทางความคิดขนาดนั้น แต่เราอ่ะแตกต่างกันที่อคติ เพราะว่าเราอ่ะมีความรู้สึกว่าคนที่อยู่อีกขั้วตรงข้ามอ่ะจะต้องต่างกับเราตรงกันข้ามเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเราไม่ได้ต่างกันอย่างที่เราคิด แต่เราคิดไปเองแล้วไงว่ามันต่าง พอการที่ได้มานั่งคุยกันอย่างที่ยกตัวอย่างงานวิจัยของ Cambridge เนี่ย คือเราไม่ได้คิดเหมือนกันไปซะทุกอย่างอะต่อให้มันอยู่ในโลกใบเดียวกันนะคะ แต่เป็นเพราะว่าเราไม่คอนเน็กกันเอง เราไม่แบบเราไม่มีพื้นที่ในการเชื่อมต่อแลกเปลี่ยน เราก็เลยคิดกันไปเองว่าแบบเรา เราต่างกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ